ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม 7 บาทเป็นอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปอัปเดตข่าวสารของเกม 7 บาทครับเพราะว่าตอนนี้ข่าวสารล่าสุดก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพรุ่งนี้จะมีอะไรอัปเดตบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็ตอนนี้ทางด้านเว็บไซต์เขาก็มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นการแจ้งปิดปรับปรุงในวันที่ 23 มิถุนายนหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองซึ่งกำหนดการปิดปรับปรุงนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยหลังมานี้รู้สึกว่ามันจะปิดทุกวันอังคารแล้วก็เวลานี้ตลอดนะครับแต่ว่าในช่วงที่มันเปิดเกมแรกๆเนี่ยคนจะค่อนข้างสับสนนะเพราะว่าบางทีมันก็เป็นวันจันทร์บางทีมันก็เป็นวันอังคารหรือว่าบางทีมันก็เป็นวันพุธนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะ fix แล้วครับว่าเป็นวันอังคารก็สำหรับรายละเอียดปิดปรับปรุงในวันพรุ่งนี้นะครับต้องบอกว่ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเยอะเลยครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเยี่ยมโรงเตี๊ยมของเพื่อนนะครับผมก็มีไปดูมานะครับมันจะเป็นระบบที่เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนได้นะครับแล้วก็เราสามารถไปกินอาหารของเพื่อนได้ถ้าเรากินอาหารเสร็จแน่นอนว่าเราได้ buff ของอาหารที่เรากินไปด้วยครับนอกจากนั้นเราก็จะได้ค่า friend point หรือว่าเหรียญมิตรภาพนะครับเพื่อเอาไปซื้อของต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขวด stamina ตั๋ว pvp หรือว่ากุญแจลงดันโซกาเลสอะไรพวกนี้นะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นของ Extra นะครับสำหรับคนที่ขยันเนี่ยก็สามารถมาเล่นคอนเทนต์นี้เพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ครับอย่างที่2นะครับก็คือเพิ่มสงครามบอสกลุ่มอัศวินระดับ Extreme ครับสำหรับตรงนี้ถ้าเกิดอ่านภาษาไทยอาจจะงงนะครับมันก็คือบอสในกิลนะครับมันจะเพิ่มโหมดอีกโหมดหนึ่งมาครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีแค่โหมด normal แล้วก็โหมด hard นะครับและในวันพรุ่งนี้เนี่ยโหมด Extreme จะเข้ามาใหม่ครับแน่นอนว่าโหมด Extreme เข้ามาใหม่มันก็จะมาพร้อมกับเพิ่มขั้นรางวัลในการรับของสงครามบอสกลุ่มอัศวินด้วยครับสำหรับขั้นรางวัลที่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้างครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไปเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆกันแล้วครับก็สำหรับ patch ปัจจุบันนะครับเวลาเราตีบอสกิลแล้วแต้มสูงสุดที่มัน max ได้ของรางวัลเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,200 แต้มนะครับก็คือ 300 แต้มเนี่ยเราจะได้กล่อง UR มา 2 กล่องนะแล้วก็ 600 แต้มได้สร้อย SR มา 3 เส้น 900 แต้มได้หิน awake ขั้น 5 มา 1 เม็ดนะครับ 1,200 แต้มได้ทั่งมา 50 อันครับซึ่งในวันพรุ่งนี้สิ่งที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาก็คือจะเพิ่มมาอีก 3 step นะครับ 1,500 แต้มเราจะได้สร้อยคอวิวัฒน์ SSR 1 ชิ้น 1,800 แต้มเราจะได้ทั่งเพิ่มอีก 50 ชิ้นครับแล้วก็ 2,200 แต้มเราจะได้สร้อยคอ SSR มาอีก 1 ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นการมาถึงของบอสระดับ XC เนี่ยต้องบอกว่าจากคะแนนบอสกิลที่เราตั้งเป้าไว้ที่ 1,200 แต้มครับคราวนี้เราก็อาจจะต้องตั้งเป้าสูงขึ้นมาหน่อยครับเป็น 2,200 แต้มนะตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยคือเพื่อนๆสามารถเก็บคะแนนรวมกันตั้งแต่ normal hard แล้วก็ extreme รวมกันให้ได้ 2,200 แต้มก็โอเคแล้วครับต่อมาก็จะมีกิจกรรมรูเล็ตสนับสนุนการพัฒนาครับอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับอีเวนต์เก่านะที่มันจะหมุนรูเล็ตแล้วก็ได้ของครับแล้วเราก็จะได้ของรางวัลตามที่เราหมุนได้ก็หวังว่ารูเล็ตที่อัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีของรางวัลแจ่มๆอยู่ในรูเล็ตด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นมันจะสิ้นสุดการปรับปรุงรูปลักษณ์เฟอร์นิเจอร์โรงเตี๊ยมของธีมฉลองครบรอบ100วันสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตั๋วซื้อเฟอร์นิเจอร์ ฉลองครบรอบ 100 วันไว้นะครับ รูปแบบของเฟอร์นิเจอร์มันก็จะกลับไปเป็นแบบเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แลกไว้แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รูปแบบมันก็จะเหมือนเดิมที่เราเซตไว้เลย นอกจากนั้นทางเกมก็จะสิ้นสุดการจำหน่ายตั๋วแลกเปลี่ยนฉลองครบรอบ 100 วัน ตั๋วสุ่มเลขบิงโก แล้วก็ตั๋วเลือกตัวเลขบิงโกในร้านค้าเหรียญนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ก็ยังสิ้นสุดกิจกรรมเคลียร์สงครามบอสศึกทำลายล้าง และเขาก็เตือนเรียบร้อยนะครับว่าให้เรารับรางวัลก่อนการปิดปรับปรุงที่จะเริ่มขึ้น และสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีทุกงานนะครับ มีทุกสัปดาห์ นั่นก็คือรีเซ็ตจำนวนครั้งในการซื้อเพชร1แถม1ครับ แน่นอนว่าสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เยอะนะครับ และของเก่าหรือว่ากิจกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะหมดลงเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรที่หมดลงบ้างสำหรับหัวข้อใหญ่ที่สุดเลยก็จะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 100 วันนะครับคอนเทนต์ต่างๆของกิจกรรมครบรอบ 100 วัน ก็อยากให้เพื่อนๆเคลียร์ให้ครบนะครับในวันนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่จะมารอเคลียร์พรุ่งนี้ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ทันนะ เราอาจจะเกิดฉุกละหุกแล้วก็ไม่สามารถเข้ามาเคลียร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลารีบเคลียร์เลยครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่หมดลงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมสุ่มคัดสรรฉลองครบรอบ 100 วัน หรือว่า Gacha DNA เขียวนั่นเอง และพรุ่งนี้มันก็จะไม่ drop ตั๋วสุ่มเลขบิงโกฉลองครบรอบ 100 วันแล้วนะครับ และแน่นอนว่ากิจกรรมบิงโกฉลองครบรอบ 100 วันเนี่ยมันก็หมดลงด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นบิงโกรีบไปเล่นนะครับ เพราะว่าของในบิงโกนี่ต้องบอกว่าโคตรโคตรดีครับ ถ้าไม่เล่นนี่โคตรเสียดายแย่เลยนะ และนอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้เลยครับ เพิ่มอัตราแยกส่วนอุปกรณ์กับ DNA มันก็จะหมดลงแล้วนะครับสำหรับเพิ่มอัตราแยกส่วนตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คือคอนเทนต์อื่นเนี่ยมันจะวนมาประมาณทุก 2 อาทิตย์อยู่แล้วนะครับสำหรับโบนัสทั่วๆไป แต่ว่าไออัตราแยกส่วนกับ DNA เนี่ยมันเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างเฉพาะนะ รู้สึกว่ามันทิ้งช่วงทีเป็นเดือนกว่าๆเลยนะครับ กว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเผลอๆอาจจะเป็น 2 เดือนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าพลาดนะครับ เพิ่มอัตราเสริมพลังอัศวินก็จะหมดลงในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ drop ตั๋วแลกเปลี่ยนฉลองครบรอบ 100 วัน dungeon รางวัลใหญ่ครบรอบ 100 วัน กิจกรรมแชร์ SNS ภารกิจอัศวิน 7 บาปครบรอบ 100 วัน ภารกิจฉับพลันในถ้ำฝึกตนฉลองครบรอบ 100 วัน เพิ่มรางวัลกิจกรรมบรรลุจำนวนครั้งฉลองครบรอบ 100 วัน แพ็กเกจเพชรฉลองครบรอบ 100 วัน แพ็กเกจราคาพิเศษฉลองครบรอบ 100 วัน คอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ตรงไหนรีบไปเคลียร์ สิ่งที่ผมจะแนะนำเลยก็คือถ้ำฝึกตนนะครับ ถ้ำฝึกตนโบนัสที่เราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยมันจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วครับสำหรับตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตมาล่วงหน้านะครับ แน่นอนว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีอัปเดตต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกแน่นอนครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตมาในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าทุกๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีตัวละครเข้าใหม่มาทุกอาทิตย์เลยนะ แต่พรุ่งนี้เนี่ยก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันสำหรับคลิปในวันนี้ครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ